สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับ นำคลิป เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาเล่าให้ฟังครับท่านผู้ชมครับชมคลิปนี้ก่อนค่อยนอนนะครับ เงินช่วยผู้สูงอายุที่จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เป็นยังไงครับมาดูครับ ตามที่ดู สื่อโซเชียลต่างๆนะครับโพสต์ ทางออนไลน์นะเขาบอกว่าเงินผู้สูงอายุ100 บาทกับ50 บาทนี่เข้าทุกวันที่15เมื่อเข้าทุกวันที่15ก็ ถ้าอย่างนั้น ต้องวันที่15ก็คือวันพรุ่งนี้15มิถุนายนนี่ เงินจะเข้าไหมเป็นเรื่องน่าสนใจที่สุด เพราะอะไรครับเพราะจากช่องของเราศึกษามาอย่างดีพบว่าประวัติการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้สูงอายุนี่ ไม่ใช่วันที่15ครับ คือได้เงินนี้เมื่อครั้งสุดท้ายเนี่ยเดือนมีนาคมหลังจากนั้นเขาก็บอกว่ามาตรการช่วยผู้สูงอายุ100 บาทกับ50 บาทสิ้นสุดมาตรการหมดเขตไม่มีอีก ต่อมา ประมาณเดือนเมษามาบอกอีกว่า มีการต่ออายุมาตรการนี้ออกไปโดยให้เมษาถึงกันยาเลยให้ทุกเดือนเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา6 เดือนเลยครับให้100 บาทกับ50 บาท ทีนี้พอบอกว่าให้6 เดือนเลย เดือนเมษาทั้งเดือนไม่มีการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับเห็นไหมประวัติย้อนหลัง พอมาดูเดือนพฤษภา เข้าวันที่8พฤษภาครับไม่ใช่วันที่15ครับเข้า100 บาทกับ50 บาทเป็นของเดือนเมษายนครับ ทีนี้มาดูเดือนมิถุนาจะเข้าไม่เข้า มาดูการวิเคราะห์ของเราครับต่อไปนี้จะเป็นได้3อย่างครับ15มิถุนายนคือวันพรุ่งนี้ครับ ตามกติกาแล้วเขาบอกว่าจะช่วยผู้สูงอายุ100 บาทกับ50 บาทเริ่มเมษาถึงกันยา ตอนนี้เพิ่งได้เมษาไปเดือนเดียวได้วันที่8พฤษภานะครับ ถ้าเงินเข้าวันที่15มิถุนา ก็จะเป็นของเดือนพฤษภาครับกรณีที่1เข้าเพียง1เดือน เข้า100 บาทกับ50 บาทใครเคยได้100ก็ได้เท่าเดิมใครเคยได้50ก็ได้เท่าเดิม ก็เป็นของเดือนพฤษภา ใครได้100ก็กด ATM ได้ใครได้50 บาทก็เอาไว้รวมกับเดือนหน้า ลักษณะที่1จะเป็นแบบนี้ครับถ้าเข้า1เดือน ถ้าเป็นลักษณะที่2เข้าเหมือนกันแต่เข้า2เดือน ใครเคยได้100ก็จะเข้า200เลยพวกนี้ ใครเคยได้50 บาทก็จะเข้า100ไปเลยเป็นของพฤษภาและมิถุนา นี่ถ้าเข้าแบบนี้ดี เพราะว่าเข้าถึงเดือนปัจจุบันเลยคือได้ของเดือนพฤษภาและมิถุนาไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสเข้าได้2ลักษณะนะครับ พรุ่งนี้นะครับ และมีโอกาสเป็นลักษณะที่3ด้วยคือ พรุ่งนี้วันที่15มิถุนายนเงินยังไม่เข้าเลย อ้าวถ้าเงินยังไม่เข้าเลยแล้วเงินจะเข้าไหมล่ะทีนี้เข้าครับแต่จะเข้าวันอื่น แบบนี้ก็เป็นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ รอลุ้น พรุ่งนี้เราจะทำคลิปขึ้นให้ดูแต่เช้าเลย ถ้ามีเงินเข้าแบบที่1เราก็จะทำคลิปขึ้นบอกตั้งแต่เช้า เข้าแบบที่2ก็จะบอกตั้งแต่เช้า เข้าไม่เข้านะครับแบบที่3เนี่ยไม่เข้าก็จะทำคลิปบอกตั้งแต่เช้า แต่ตอนนี้วันหยุด ถามใครก็ไม่ได้ไม่รู้ นะครับเขาไม่ตอบเพราะการโทรไปถาม หน่วยงานบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาให้โทรในวันและเวลาราชการ จึงไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่า15มิถุนายนเงินจะเข้าแบบที่1แบบที่2หรือว่าแบบที่3เงินไม่เข้าเลย รอพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ